คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กับเกม ROX Ragnarok X Next Generation กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับจะเป็นคลิป Enchant หรือว่าคลิป ออฟแมว part ที่ สาม นั่นเองครับ เย้ ซึ่งตอนนี้นะครับสำหรับ Enchant แมวของผมนะ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ อยู่ที่ขั้นที่สองนะ ก็สำหรับเป้าหมายของผมในวันนี้นะครับ ผมต้องการทำของนะครับ สาม ชิ้น ให้มันถึงขั้น Enchant ยี่สิบสี่ นะ ซึ่งในตอนนี้ดาบของผมเนี่ยอยู่ที่แรงยี่สิบ นะครับ โล่ ยี่สิบสอง เสื้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ผ้าคลุม ยี่สิบสอง รองเท้า ยี่สิบสอง ส่วนประดับเนี่ย สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบเก้า ตามลำดับนะ ก็สำหรับงบในวันนี้นะครับ ผมก็เตรียมมานะครับ ในตัวเนี่ยมีประมาณ เอ่อ แป๊บนึงนะ เปิดให้ดูก่อน นี่ครับ หนึ่งล้านสามแสนเพชรแดงนะ ก็เป้าหมายของเรานะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะลงเครื่องป้องกันก่อนละกัน เดี๋ยวจะดูว่าเครื่องป้องกันครับทั้งสามชิ้นเนี่ยจะสามารถขึ้นเลเวล ยี่สิบสี่ นะครับ ได้ในงบล้านสามหรือเปล่านะ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวผมขอไปเช็คส่วนของเกราะก่อนนะ
Odin will guide you.
ว่า มีส่วนไหนนะครับที่ตีบวกค้างไว้อยู่หรือเปล่านะ โอเคครับ เหลือส่วนรองเท้านะครับ ไม่มีนะครับ ไม่มีชิ้นไหนเลยนะที่ตีบวกค้างไว้นะครับ ก็ก่อนอื่นเลยนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาซื้อวัตถุดิบกันก่อนนะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยไม่ได้มีเตรียมวัตถุดิบไว้เป็นพิเศษนะครับก็สำหรับตอสวายนะครับ เซิร์ฟผมตอนนี้ราคาอยู่ที่ เก้าร้อยเจ็ดสิบเก้า นะ ก็ถือว่าแพงกว่าส่วนอื่นนะครับ เพราะว่าส่วนอื่นเนี่ยอยู่ที่ เก้าร้อยสี่สิบหก นะครับ แต่ไม่เป็นไร เราขาดอีกแค่อย่างละ สองสาม เวลนะ ก็จะเสร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำซักเท่าไหร่ดี หกร้อย สามร้อย ชิ้นก่อนแล้วกันนะครับ ออเดอร์ไปนะ หกแสน ครับ มา ไปเลยครับโอเค หกร้อย ชิ้นนะครับ มาแล้วส่วนมัสเพเลียมเนี่ยต้องใช้ทั้งหมดเลเวลหนึ่ง สี่พัน สี่พันห้าร้อย ชิ้นนะ โอเค โอเค ครบเรียบร้อยนะ ก็มา craft กันเลยครับ พอไหมเนี่ย เอ้ย ขาดนิดนึง เดี๋ยวผมต้องกินน้ำยาเพิ่มก่อนนะครับ โอเคกินไปอีกเจ็ดขวดพอไหมเนี่ย โอเคพอแล้วครับเพื่อนๆใช้ stamina สามพัน จุดนะมา craft เลยครับสาม สอง หนึ่ง เป้งเป้ง เป้ง โอเค สำหรับส่วนชุดเกราะของผมตอนนี้นะครับเรามาเช็คเลเวลอีกทีนะเลเวลอยู่ที่ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองแล้วก็ยี่สิบสองนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า สามร้อยชิ้นเนี่ยจะเพียงพอต่อการไปถึงเลเวลยี่สิบสี่หรือเปล่านะครับโอเคมาก็เดี๋ยววันนี้นะครับผมมีน้องหมานะเรียกน้องหมามาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยแล้วกันส่วนท่าทางนะครับวันนี้แน่นอนเราต้องเป็น คูคูครับคูคู
Odin will guide you.
โอเคกดทีละสี่นะครับชุดเกราะ โหแต่อันนี้ถ้าเป็นเลเวลแปดเนี่ยจะขึ้นไปเป็นหกนะ มาก็เดี๋ยวเรามาไล่จากส่วนรองเท้าก่อนแล้วกันครับเพราะว่ารองเท้าเนี่ยมันมีแปดอยู่หนึ่งอันแล้วนะมาสาม สอง หนึ่งไปครับ โอเคอิน ฮึบ ฮึบ อันนี้กดล้างไปก่อนครับ โอเคแปด dex มาแล้วครับ เจ็ด strength รับมา ฮึบโหเหลือหก เดี๋ยว โอเคเจ็ด dex ครับไป ไป ไปต่อโหเดี๋ยว มาที่ โอ้โหเดี๋ยวครับไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วอันนี้แป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นเรามารีข้างบนสลับหน่อยนะครับ โอเคแปดวิครับ โหแปดเอจี มา ต้องการแปด strength ครับ เดี๋ยว โอเคเก้า int เพื่อนๆไปต่อครับเรียบร้อยครับเก้า strength โอเค ชิ้นแรกจบไปนะครับอันนี้เลเวลรวมยี่สิบสี่แล้วนะ เก้าบวกเจ็ดบวกแปดนะครับยี่สิบสี่พอดีนะก็ตอนนี้นะครับผมใช้ไปประมาณเก้าสิบกว่าอันนะถือว่ายังอยู่ในงบนะครับชิ้นแรกจบครับมาชิ้นสองต่อเลยนะครับสำหรับชิ้นสองเนี่ยก็ทำเป็นผ้าคลุมนะเพราะว่าผ้าคลุมเนี่ยมันมีเลเวลแปดค้างไว้เหมือนกันครับ โอเค สาม สอง หนึ่งไปครับ โอ้โหสวยครับเริ่มต้นมาแปด เอ จี ไอ นะมา เจ็ด strength ครับไม่เป็นไร ไปต่อครับแปด dex แปด strength มาหน่อย ฮึบ โอ้โหเหลือเจ็ดเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวอย่ากดพลาดนะครับต้องใจเย็นๆนะมีสตินะครับเวลาจะกดนะสาม สอง หนึ่งมา มา มา เดี๋ยวมา ฮึบ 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 โอ้โหเดี๋ยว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 นะไม่ใช่แล้ว โอ้โหไม่เปลี่ยนเลยครับ มาหน่อย strength หน่อย ฮึบ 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 โอเค โอเคครับเด้งไปเลเวลเก้าเฉยนะก็ถ้าผมเปลี่ยนเป็น strength ได้เนี่ยเท่ากับว่าชิ้นนี้จบเหมือนกันนะครับมา strength เก้า luck ได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวสิบ int โอเคครับ โอเค เรียบร้อยครับสิบ strength นะก็ ก็อันนี้ได้เลเวลทะลักเลยนะครับเป็นเลเวลยี่สิบห้านะแต่จริงๆเราไม่ต้องการถึงยี่สิบห้านะยี่สิบสี่ก็พอแล้วครับมาเหลือส่วนสุดท้ายนะครับแต่ว่าหิน enchant ของเราเนี่ยน่าจะไม่พอนะเพราะว่าตอนนี้เหลือแค่หกสิบเก้าอันนะครับเราต้องทำอีกสามเลเวลนะอันนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยรองเท้ากับผ้าคลุมเนี่ยเรา upgrade อีกแค่สองเวลนะเราต้องคิดไว้ก่อนครับเพื่อนๆว่าเราจะต้องทำได้นะมาสาม สอง หนึ่งไปครับ ผมกดไล่เรียงไปเลยแล้วกันนะฮึบ โหไม่ได้เลยมา ขึ้นที ฮึบ แปดเลย แปด แปด เดี๋ยว แปดที โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแปดหน่อย แปดทีอืม ไม่ใช่แล้วโอเค แปดมาอันนึงแล้วครับไปต่อครับ โหกลับไปเหลือเจ็ดมา โอ้โห ปวดหัวเลยครับอันนี้ ก็ตอนนี้เนี่ยเรา ใช้หมดไปแล้วนะครับสามร้อยอันนะเพื่อนๆสำหรับสามร้อยอันที่ได้เพิ่มเข้ามาเพิ่มขึ้นมานะครับผมได้เพิ่มมาทั้งหมดห้าเลเวลนะ <laughs> เป็นรองเท้าสองเวลนะครับแล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยสามเวลนะ อ๋อส่วนเสื้อเนี่ยจริงๆก็ได้เลเวลเพิ่มนะครับแต่ว่ามันยังไม่ถูกต้องนะมันต้องเปลี่ยนเป็น strength ด้วยนะครับโอเคถือว่าถ้าเต้นคูคูทำงานได้อยู่นะครับก็เดี๋ยวผมมาเพิ่มอีกสองร้อยชิ้นแล้วกัน สำหรับสองร้อยชิ้นเนี่ยถ้าเกิดหมดแล้วผมก็คงหยุดนะเพราะว่ามันจะเกินงบที่ผมตั้งไว้นะครับก็มาเอาให้จบครับ คลิปนี้ต้องทำให้ได้นะครับ โอเคสองร้อยชิ้นครับมาดูกันว่าจะสำเร็จหรือเปล่านะ เหมือนเดิมครับ สูตรลับของเรานะครับถ้าเต้นคูคูครับ
Odin will guide you.
โอเคมา ส่วนนี้แหละ สาม สอง หนึ่ง โอเคเดี๋ยว โอเคเพื่อนๆขึ้นมาเลเวลเก้าเลยนะเท่ากับว่าตอนนี้เนี่ยผมขาดอีกแค่เลเวลเดียวนะครับมา ไม่แน่ถ้าโชคดีนะครับผมอาจจะรีอันนี้ไปเลเวลสิบแล้วก็ strength ก็คือจบเลยนะ โอเคมา strength หน่อย ฮึบ โหเดี๋ยว โหเดี๋ยว โอเคครับ โอเคเพื่อนๆตอนนี้ครบเรียบร้อยนะครับตามเป้านะ เหลือแค่อย่างเดียวครับเปลี่ยนไอ้ Wit เนี่ยให้มันเป็น strength ครับมา strength หน่อย โอ้โหเดี๋ยวเก้า strength บอกเลยอันนี้ก็ ไม่คุ้มอะเนาะมันเลเวลลดลงอะครับไม่เอาแล้วกันนะไปต่อครับ Strength มา Strength ฮึบ กดมาก่อนแล้วกัน luck ถือว่าเปลี่ยนเปลี่ยนโชคนะครับเปลี่ยนโชคสาม สอง หนึ่งฮึบ โอเค เรียบร้อยครับ Strength เกตโตเย้ โอ้โหนี่ใช้สูตรเลยเพื่อนๆบอกเลยเราเอา luck มาก่อนนะครับเพิ่มความโชคดีนะแล้วก็เปลี่ยนกลับให้เป็น Strength ครับ ก็สำหรับตอนนี้นะครับปลุกพลัง enchant ขั้นสามนะผมก็เคลียร์ไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับส่วนเสื้อผ้าคลุมแล้วก็รองเท้านะครับตอนนี้เนี่ยยังเหลืออีกสามส่วนนะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าอยู่ในงบนะโอเคก็เดี๋ยวเราลองดูนะครับ Strength ตอนนี้ของผมโอ้โหห้าเจ็ดห้านะขาดอีกนิดเดียวเองครับก็เดี๋ยวผมมา
Odin will guide you.
re-op ที่เหลือแล้วกันนะเพราะว่ามันเหลืออีกแปดสิบห้าชิ้นนะครับเผื่อถ้าโชคดีเนี่ยอาจจะได้เลเวลเพิ่มเติมนะ โอเคเอาขั้นเจ็ดนี่แหละครับ อันนี้เรากดแบบชิวๆนะ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว ชิวๆแต่เลื่อนให้หน่อย <laughs> เลื่อนไปแปดให้หน่อย โอเคแปดเด้งครับ ค้างไว้ก่อนแล้วกันเจ็ดวิ ได้ไหม มาที่ แปด แปดอินครับอันนี้ผมค้างไว้ก่อนแล้วกันนะเพื่ออนาคตนะครับไม่รู้ว่ามันมีขั้นต่อไปหรือเปล่านะ มา แปด Strength ไปเลย แปด สุดท้าย โอเคครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะกับการ Enchant แมว part ที่สามนะครับก็สำหรับหิน Enchant จำนวนทั้งหมดห้าร้อยก้อนนะครับผมก็สามารถปลุกพลังนะครับส่วนของ ผ้าคลุมเนี่ยขึ้นมาได้สามเวลนะรองเท้าสองเวลนะครับแล้วก็เสื้อสามเวลนะครับรวมแล้วทั้งหมดนะครับวันนี้ผมปลุกได้ทั้งหมดแปดขั้นด้วยกันครับเย้ ก็ถ้าดูจากผลประกอบการนะครับ <laughs> ถ้าดูจากผลประกอบการเนี่ยถ้าเกิดผมต้องการทำปลุกพลัง Enchant ขั้นที่สามให้สำเร็จนะผมว่าผมน่าจะต้องใช้งบอีกประมาณเกือบเกือบสามล้านเพชรแดงนะครับเพราะว่ารอบแรกเนี่ยผมจำได้นะว่าที่เสื้อรองเท้าแล้วก็ผ้าคลุมเนี่ยขึ้นมาระดับยี่สิบสองนะครับผมก็ upgrade มาจากประมาณระดับ สิบหก สิบเจ็ด แถวนี้แหละครับของเครื่องประดับนะใช้ห้าร้อยก้อนครับขึ้นมาอยู่ขั้นยี่สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองได้สามชิ้นนะแล้วก็คลิปนี้นะครับจากขั้นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองเนี่ยผมใช้อีกห้าร้อยก้อนนะเพื่อนๆถึงจะขึ้นมาอยู่ขั้นยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าผมต้องทำอีกสามชิ้นเนี่ย ดูจากงบนะครับอย่างที่บอกไปน่าจะอีกประมาณสามล้านเพชรแดงนะก็อาจจะมี part สี่ part ห้านะครับตามมาแน่นอนนะสำหรับ Enchant แมวนะครับโอเคครับก็คลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับอยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้สำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับรวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ